อตีตัง นานวาคเมยยะ ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว หรือช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และไม่สามารถแก้ไขใดๆได้อีก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม เกิดขึ้นแล้ว ผ่านไปแล้ว และจบไปแล้ว การที่เราจะมานั่งคิดถึงอดีตนั้น ถ้าคิดเป็นก็เกิดประโยชน์ ถ้าคิดไม่เป็นก็ไร้ประโยชน์ ถ้าเรานึกถึงอดีตมองเห็นข้อผิดพลาด แล้วนำข้อผิดพลาดเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนเพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีกว่าในปัจจุบัน ก็เป็นประโยชน์อย่างมาก แต่ถ้าคิดถึงอดีตแล้วมานั่งโศกเศร้าเสียใจพิไรรำพัน เสียดายเวลาที่ผ่านมาอยากจะกลับไปแก้ไขให้ดีขึ้น อะไรทำนองนี้ย่อมจะเป็นการเสียเวลาและไร้ประโยชน์อย่างมาก เพราะความจริงแล้วเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้เลย พระพุทธศาสนาสอนให้สาวกใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน คือขณะนี้เดี๋ยวนี้เราทำอะไรอยู่ ทำสิ่งนั้นให้ดี อย่าให้บกพร่อง นั่นแหละคือสิ่งที่ควรทำ